พอลงจากเครื่องนะ ก็จะมีรถบัสมารับ นี้โอกาสดีนะ จะได้มา ร่วมสังสรรค์กัน มีการเต้นรำด้วยเนี่ย บราโว หลังน้องเนี่ยคือต้นไร่องุ่น มีเจ้าของสวนคุณมาเรียนล่า มาเรียนล่า ดิ่งหน้าบ้าน ปิ้งปิ้งปิ้ง <laughs> เห็นไหมคะ หน้าสดนะ ยี่สิบ ยูโรค่ะ ช้อปปิ้งของมือสอง ตลาดนัดขายของเก่าเมืองมิลาโนนะคะ เต่าเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเอาไปวางไว้ที่ที่ห้องรับแขกจะมีอายุยืนยาวนะคะ แต่สำหรับจักรซิงเกอร์นะคะ ซิงเกอร์แน่นอนนะคะนะมีเขียนด้วยซิงเกอร์เห็นไหมคะ
Ciao, bye bye.
โอโค
Cocò, cocò.
<laughs> ก็มีติเกียมี
Benito.
เบนอ๋อเช้าเช้าจากบารีค่ะ ตอนนี้นกอยู่บารีนะคะ
Lisa Velasquez
เครื่องบินกำลังจะรถลงสนามบินของเมืองบารีแล้วนะคะ แตะพื้นแล้ว Welcome to Bari ค่ะ พอลงจากเครื่องนะ ก็จะมีรถบัสมารับเพื่อจะเข้าไปในภายในสนามบินนะคะ ไปรอรับกระเป๋าแล้วตอนนี้ค่ะ วันนี้โอกาสดีนะ จะได้มา ร่วมสังสรรค์กัน มีการเต้นรำด้วยเนี่ย อยากรู้อยากเห็นอยากรู้ยังไงคะ ก็เลยตามไปดูค่ะนกก็อยากดูเหมือนกันว่าเป็นยังไง ไม่เคยไปร่วมเลยนะคะ ให้ดูบรรยากาศภายในงานค่ะ เจอ เจอดรีมทีมอินเตอร์เหมือนกันนะคะ สามีชโยกันใหญ่เลย
Come gli ha, no, come gli ha detto, come gli ha detto il cameriere? No, signora. Come gli ha detto il cameriere? Oh.
บรรยากาศภายในงานปาร์ตี้ของคนอิตาลีนะคะ ภาคใต้อิตาลีนะคะ มันเหมือน
Se sarà il vento canterà.
เจ้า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 
Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami.
อ๋อดูฝรั่งเต้นนะคะ
Verdad de Dios que sí.
ไว้ไว้เนี่ย <laughs>
In mezzo al cielo, così tu non sarai lontano quando brillerai nella mia mano.
อยากรู้อยากเห็นอิตาลีนะคะ พามาดูไร่มะกอกค่ะ ทุกท่านค่ะเห็นไหมคะนี่ต้นมะกอกนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีลูกเลยค่ะ คือหมดฤดูแล้ว เก็บไปหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ
Quelle altre qui. Poi gli ho fatto vedere la potatura, è come noi quando ci tagliamo i capelli per poterli rigenerare, poi questi raccolgono e si bruciano.
นี่นะคะทุกท่านค่ะ นี่คือไร่มะกอกนะคะ ที่ภาคใต้อิตาลีแถบบารีนะคะ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีความสำคัญกับท้องถิ่นมากนะคะ น้ำมันมะกอกเห็นว่าหนึ่งวันนี่กินแค่หนึ่งช้อนชาเล็กๆเนี่ยมีประโยชน์กับร่างกายมากนะคะ จะเห็นเป็นท่อสีดำนั่นนะคะ ก็คือท่อส่งน้ำนะคะ เพื่อไปหล่อเลี้ยงทุกต้นเลยค่ะ เนี่ย นี่นะคะ ท่อส่งน้ำที่จะไปเลี้ยงต้นมะกอกค่ะ โอ้โห เจ้าถิ่น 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 ยั่วมาถ่ายรูปกับต้นมะกอกนะคะ เจ้าเจ้า นี่เจ้าของสวน คุณมาเรียนล่า มาเรียนล่า ทุกคนขานี่คือต้นเชอรี่นะคะ ชิลีเจีย ชิลีเจียภาษาอิตาลีนะคะ เชอรี่ เชอรี่ ที่ลูกอร่อยๆ ที่คนบ้านเราชอบเห็นไหมคะ ต้นเชอรี่นะคะ ไหนดมสิ ไม่หอมเลย ต้นเชอรี่ค่ะ เป็นไร่เลยนะคะ นี่เห็นว่าเดือนมิถุนายนจะออกลูกออกผลนะคะ นี่ค่ะ อืม ยังกับต้นซากุระเนี่ยนะ เห็นไหมคะ ข้างหลังน้องเนี่ยคือต้นไร่องุ่นแถบเมืองบารีนะคะ ภาคใต้อิตาลีนะคะ มีทั้งไร่องุ่นด้วยนะคะ เนี่ยไร่องุ่นช่วงหน้าหนาวจะเป็นแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้หน้าหนาวก็จะไม่มีใบนะคะ เขาก็จะมีวิธีการเก็บกัดเก็บแบบนี้นะคะ เห็นไหม ข้างบนจะคลุมด้วยตะข่ายนะคะ สักพัก สองเดือนนี่ก็ก็งอกใบขึ้นมาค่ะ นี่ก็กำลังงอกแล้วนะคะ เห็นไหมคะนั่นน่ะ นี่แหละค่ะ อาร์ติโชกนะคะ กาชอฟฟี่ ภาษาอิตาลีนะคะ ที่คนบ้านเราชอบกินกันมากนะคะ อร่อยนะคะ นี่คือต้นอาร์ติโชกนะคะ กาชอฟฟี่ อาร์ติโชกเนี่ย เห็นว่าเป็นผักที่มีธาตุเหล็กมากนะคะ ปลูกไว้กินโดยเฉพาะค่ะ เนี่ยอาร์ติโชก อืม ดูสิ Sì, bellissima, sì. อืม ทุกคนคะ จากนี้เรามาชมชีวิตชาวเมืองชนบทที่อยู่นอกเมืองบารีนะคะ เรามาดูกันว่าชีวิตแบบคนบ้านนอกบ้านนอกฝรั่งที่เมืองบารีนะคะ จากนอกเมืองไปประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ มาติดตามเลยค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นบ้านคนนะคะ ดูสิ ดูเขาตกแต่ง เออ ออกมาสวยงามเลย เห็นไหมคะ เนี่ยเนี่ย คนอิตาลีนี่แทบทุกคนนะ จะมีศิลปะในตัวเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านของเพื่อนของเพื่อนอีกทีนะคะ อนุญาตให้เข้ามาชมเห็นไหมคะ โอ้นี่มีมีมีไม้ไม้ฟืนนะคะ เพื่อที่จะเผาทำความร้อน อยากรู้อยากเห็นอิตาลีค่ะ วันนี้นกจะมาแนะแนะนำเมืองที่ชื่อว่าอากัววีวานะคะ ซึ่งอยู่นอกเมืองบารีนะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ สังเกตรถนะคะ จะคันเล็กๆทั้งนั้นนะคะ คนอิตาลีนะคะ ส่วนมากใช้คันเล็กๆค่ะ เพราะว่าถนนหนทางบ้านช่องของเขาจะซอยเล็กๆนะคะ อันนี้รถถังขยะนะคะ เก็บถังขยะนะคะ เห็นไหมคะ ในเมืองซอยเล็กซอยน้อยอย่างเงี้ย เขาก็จะมีทุกวันนะคะ อันนี้จะเป็นบ่อน้ำที่ใช้ดื่มกินนะคะนี่นะ ถนนหนทางเห็นไหมคะ เนี่ยจะปูด้วย หิน อย่างแข็งแรงเลยนะคะ นี่นะคะเนี่ย เห็นถนนหนทางเล็กๆนี้รถสามารถวิ่งเข้ามาได้นะคะ นี่คือ สภาพอาคารบ้านเรือนของประชาชนชาวเมือง อากัววีวานะคะ แนะนำเลยนะคะทุกท่านค่ะใครผ่านมาเมืองบารีเชิญเมืองนี้เลยค่ะอากัววีวานะคะ ยี่สิบห้า กิโลเมตรจากบารีนะคะ อืมไม่ผิดหวังเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามอยากรู้อยากเห็นอิตาลีนะ กดไลค์ด้วยค่ะ ทุกท่านคะสำหรับคลิปนี้นะนกก็ขอจบ อี พี นี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ มาติดตามกันต่อต่อไปว่าคลิปหน้านกจะพาทุกท่านไปชมอะไร อย่าลืมติดตามอยากรู้อยากเห็นอิตาลีนะคะ จะนำความสวยๆงามๆแปลกๆใหม่ๆมาเสนอทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีค่ะ